บินใหญ่เลย โอ้โหย
ดูทำขาลอย
บินบิน
ดูดูดูทำขาลอย
ไหนไหนไหน อุ้ยนี่ท่าจะว่ายน้ำเก่งอะเนี่ย
เฮ้ยจริงๆดูท่ากบซะก่อน
ดูโหยลอยเลย
ไม่ใช่เอาขาลอยเลยดูดิ
ลอยเลย
ดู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 
โอ้ยมีกลับหลังด้วย
โอ้โห ไม่ไม่ร้องเลย ชอบ เอาอุ้ยเอาตีขาหน่อยตีขาหน่อยเร็ว โอ้โหเฮ้ย ได้อยู่นะ โอ้โห เอาผมกลับมาอีกรอบเลย
กลับมาแล้วกลับมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเสื้อหล่อเปียกหมดแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปดิ ดิ รู้เปียกหน้าอกไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย เปียกหน้าอกเปล่าไม่เปียก
ไม่เปียก
เย้
เปียกได้ก็เปียกขนาดนี้ไปอาบน้ำแล้ว
ไม่ใช่น้ำมันเย็นไง
เออ
อีกรอบนึงไหมเอาฝึกอีกรอบนึงไปเลย เดี๋ยวโกจะมาหรือโกที่ถ่ายนะ